ถึงจะอยู่สุดล่าฟ้าดิน แม้จะสิ้นสิทธิ์และเสรี แต่วันนั้นใจฉันยังคงที่ ความรักความภักดี ไม่มีสิ้นสลาย ถึงโลกแตกแหลกเป็นผงคลี รักเต็มปรีไม่มีรู้คลาย ชีพถูกฝัง ความรักยังเวียนว่าย เคียงคู่เธอมิคลาย ฝากวิญญาณไว้เตือน ด้วยความรักไม่รู้จบ แม้พื้นดินกลบ อยากลบความรักเลือน จะเนิ่นนานกี่วันกี่ปีกี่เดือน ดินฟ้าจะคลอยเคลื่อน ใจไม่เลือนรักเธอ ทุกทุกอย่างบนทางรักจริง ทุกทุกสิ่งบนทางรักเจอ จะสมหวังหรือพบความเพ้อเจ้อ เป็นที่ใจของเธอ จะจริงจังฉันได้ ทุกทุกอย่างบนทางรักจริง ทุกทุกสิ่งบนทางรักเจอ จะสมหวังหรือพบความเพ้อเจ้อ เป็นที่ใจของเธอ จะจริงจังฉันได้ สวัสดีค่ะ มาพบกันวันนี้นะคะ ด้วยเพลงความรักไม่รู้จบค่ะ ความรักที่อมตะเป็นความรัก มันเหมือนกับไม่รู้จบนะคะ ยังไงก็ยังรักนะคะ เป็นความโชคดีของบุคคลท่านนั้นที่ ได้ความรัก ที่ บริสุทธิ์นะคะ ความรัก ความรักไม่รู้จบค่ะ ก็ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม ชโลมจิตใจให้กระชุ่มกระชวย ความรักเป็นสิ่งที่ดีนะคะ สำหรับสไบธิปเองก็คิดอย่างนั้นนะคะ อาจจะมีความรักที่อาจจะขมขื่นบ้าง ยังไงก็แล้วแต่นะคะ คนเราต้องใช้ความอดทนค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องอยู่ให้ได้ ใช้ความอดทนค่ะ จะมีบ้างคะ ความท้อ ท้อแท้ แอดมินเองก็มีความท้อแท้มาหลายครั้งหลายคราค่ะ แต่ก็ยังสู้ต่อไปนะคะ ยังไงยังไงก็ให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะสำหรับ มาเปิดเข้าชมเข้าฟังเสียงเพลงย้อนยุคของแอดมินคนนี้นะคะ หรือว่าสไบธิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ